โอเคอ้าวคนต่อไป ขาเดียวขาเดียวขาขวามา โอเคเอาคนต่อไป คู่ คู่ ขาไหนขาซ้ายอ้าวสลับขาแล้ว ไปคู่ไปคู่หันไปไหน หนูดูเท้าด้วย